นะครับแล้วเขาก็จะถูกย่อยสลายจุลินทรีย์ในดินก็จะ ช่วยย่อยสลายคายธาตุอาหารมาก็ทำให้ดินเราดีขึ้นที่นี่
ตามมานี่เลยครับตามมานี่เลยครับตามมานี่เลยครับตำรวจมานี่ก่อนครับเชิญครับ
นะครับ เป็นในเรื่องของศูนย์จุดที่เรียกว่าเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำเป็นฟาร์มมดแดง เราเข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วปรากฏว่ามดแดงเยอะมากผู้การผมบอกว่าถ้าเกิดเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาทำไงล่ะ ผมบอกไม่เป็นไรแม็กไกเวอร์อย่างเราทำไมจะทำไม่ได้นะครับวิธีการก็เลี้ยงมันซะเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ปล่อยกระสือครับ
ทำกระบอกขึ้นมากระบอกไม้ไผ่2กระบอกครับกระบอกหนึ่งเป็นกระบอกให้อาหาร
เราก็ใส่ลงไป
เจาะรูไว้หน่อยเพื่อได้ฤดูฝนน้ำที่มันตกลงมาหรือฝนที่มันตกลงมาจะไม่ได้ท่วมขังทำให้เกิดการเน่าเหม็น อีกกระบอกหนึ่งเป็นกระบอกน้ำแค่นี้มดแดง
หอยไม่ได้
ก็จะไม่ลงมาสู่พื้นล่างอย่างที่เคยเป็นแล้วมดแดงได้อาหารคืออาหารสดครับ ต้องเป็นอาหารสดจานิรุตที่บ้านอยู่พนมทวนนะครับเช้าไปเย็นกลับ นะเช้ามาเย็นกลับนะครับเจองูข้างทางเอามาถึงที่นี่ตอนเช้าก็สับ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 เป็นท่อนๆแล้วก็ใส่ นะครับใส่ให้งูนะครับ มันหาไม่ได้ก็ไปเอารถ หอย นะครับมันหาไม่ได้ก็ไปเอาไส้ปลาหัวไก่โลเลี้ยงสดๆมาสับใส่ ฤดูการเก็บไข่มดแดงคือกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมของทุกปี ในช่วงนั้นน้ำที่ให้อาทิตย์หนึ่งเราควรจะเพิ่มเป็นน้ำตาลเอาน้ำตาลทรายเนี่ยพี่น้องชงกับน้ำให้หวานเสร็จแล้วใส่มดแดงจะลงมาดื่มกินจากนี่เอาอาหาร
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ
แล้วก็กลับขึ้นสู่รังตัวชี้วัดก็คือจะเกิดรังเล็กรังน้อยเกิดขึ้นมากมายและจะมีการขยายรังเกิดขึ้น นะครับนี่คือตัวชี้วัด ในฤดูการเก็บเกี่ยวไข่มดแดงนะครับทำท่อ PVC ขนาดนิ้วฝานเป็นปากรูปแหลมเนี่ยนะฝานบวบเนี่ยนะครับ ปากฉลามเนี่ยฮะ แทงเข้าไปที่โคน ตรงด้านใต้ของรังมดแดงบิดซ้ายบิดขวาเล็กน้อย ไข่ก็จะวิ่งไหลลงมาตามท่อลงมาสู่ถุงเก็บที่อยู่ล่างตรงนี้ เป็นการเก็บไข่ที่จารุตก็บอกนี่แหละครับเจ้านายเก็บแบบพาสเจอร์ไลซ์ เก็บโดยไม่ถูกมือ ยังครับยังครับเป็นการสาธิตให้ดูครับนะครับ
ครับอันนู้นรังใหญ่ครับนู่นมองเห็นอยู่
เป็นการสาธิตให้ดูครับ
รังใหญ่ครับรังใหญ่
เสร็จแล้ว หมด มันมีอยู่ทั่วไป มันต้องการไปเที่ยวเมืองนอกมันต้องการไปเที่ยวต่างประเทศมันต้องการไปเยี่ยมบ้านพี่เมืองน้อง มันไม่ลงดินแล้วพี่น้องครับมันก็ไปทางสกายวอล์กเห็นไหมสกายวอล์กเส้นสีส้มนะครับ เห็นไหมฮะสีแดงนะฮะดูให้ดีๆครับขณะนี้โยงยึดไปรอบเลยฮะ ดูนะครับเส้นทางเริ่มคับคั่งเหมือนกับกรุงเทพมหานครในยามนี้จะเพิ่มเส้นสีฟ้าเส้นสีน้ำเงินในเร็วๆนี้นะครับ นะฮะจะเพิ่มเส้นสีฟ้าเส้นสีม่วงเร็วๆนี้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขณะนี้ไข่มดแดงในถึง ฤดูกาลนั้นก็ตกประมาณกิโลละ300ที่ปักใต้พี่น้องชาวยะลาขึ้นมาที่นี่แลกเปลี่ยนความรู้กันที่นี่ที่นั่นเขาถึงกิโลละ550 บาท นะครับ ได้ความรู้ต่อไปจากนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่6จาก พระมงกุฎที่มาเยี่ยมชมที่นี่บอกการวิจัย รังมดแดงไข่ไอใยรังจากไข่มดแดงครับพี่น้องครับเอาใยสีขาวนะครับมาแปะที่ปากแผล จะช่วยทำให้เป็นการรักษาบาดแผลให้นั้นหายได้เร็วขึ้นเนื่องจากว่า รังมดแดงไม่เคยเปียกฝนก็เพราะใยของเขาซึ่งเป็นนาโนมากนะครับ น้ำฝนไม่สามารถที่ซึมผ่านเข้ารังเขาได้เขาจึงเอาใยตรงนี้นะครับเราเข้าป่าแม็กไกเวอร์เป็นแผลขึ้นมานะครับกลัวว่าพลาสเตอร์ก็หมดแล้วเอารังมดแดงนะครับมาแปะ นะครับอาบน้ำก็ผิวปากได้เลยครับเพราะว่า ใยมดแดงช่วยปิดปากแผลทำให้แผลสะอาดนะครับ
ในฐานะที่เคยมีเมียชื่อมดแดง อย่างนี้นะครับธรรมดาแล้วเนี่ยสัญชาตญาณของมดแดงเนี่ยถ้าเรามายืนใต้ขนาดเนี้ยท่านเชื่อไหมท่านโดนกัดทุกคนนะ
ปิวปิว
มันจะโดดร่มเลย
จริง
ทิ้งดิ่งเลยฮะรับรองได้ว่าโอ้โห
เยี่ยมสอน
รอบตัวเลย สังเกตไหมมายืนตรงนี้ไม่มีเพราะมันอิ่มมันมีทางเดิน ท่านไปเดินเลยครับท่านเข้าสวนไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านไปยืนใต้ต้นไม้แล้วมีมดแดงรับรองได้ครับว่าคันทั้งตัวแน่นอนเป็นสัญชาตญาณของมันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะความร้อนภายในร่างกายเรานะครับความร้อนภายในร่างกายเราเนี่ยมันสื่อถึงกันได้ นะมันก็จะโดดลงมากัดเราเนี่ยโอ้โหทั่วตัวนะแต่ที่นี่เดินเลยครับไม่มีนั่นคืออะไรนั่นคือความแปลกก็คือหนึ่งมันมีที่ของมันอยู่ดีแล้วมันอิ่มแล้วนะฮะเขามีอาหารให้มันเพราะฉะนั้นแล้ว4 เดือนครับในการที่จะผลิตไข่มดแดงเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างเยอะ
นะฮะ
ค่อนข้างเยอะครับมันก็
เป็นร้อยลังนะในนี้เป็นพันลังนะเดี๋ยวเขาจะเพิ่มสกายวอล์กอย่างที่ท่านเยี่ยมชัยบอกนะฮะเดี๋ยวจะเพิ่มเส้นรถด่วนสีฟ้าสีอะไรเพิ่มตามงบประมาณที่ได้รับนะ
ขอบคุณครับพี่ครับครับต่อไปจะให้จ่านิรุตพานำ